นะครับมาถึงด้านบนเกือบถึงจุด สูงสุดของเจดีย์เขารูปช้างแล้ว เนี่ยจะมาดูวิว 180 องศา 180 องศา ครับเนี่ยนี่คือถนนหมายเลข 113พิจิตร เพชรบูรณ์ ก็จะผ่าน หลายอำเภอ ถึงเพชรบูรณ์ นี่คือทางทิศตะวันตกเฉียงใต้ ก็จะเจอบ้านเรือนประชาชนมากมายวิวทิวทัศน์สวยงาม ท้องฟ้าเมฆ สวยงาม ก็จะเห็นวัด เป็นระยะระยะ สังเกตจากหลังคาสีแดง นู่นจะเป็นแม่น้ำเก่า ไปดูแม่น้ำเก่านี่นะแม่น้ำเก่า และเลยต่อไปก็จะเป็นวัดใหม่คำวันที่เมื่อกี้ที่ไป เที่ยวมาเจอหลวงพ่อเงินองค์ใหญ่ หันหน้ามาทางถนน มองทางด้านซ้ายมือขาไปพิจิตรก็จะเจอหลวงพ่อเงินองค์ใหญ่นั่งประดิษฐานอยู่ ครับนี่ จะถึงแล้วนี่เจดีย์ประจุพระธาตุ กระเบื้องที่เอามาจากอิตาลีสวยงามไปกัน นี่กระเบื้อง ขอสัมผัสหน่อย นี่คือจุดสูงสุดของเขารูปช้างแล้วเนี่ย โหนี่อะ เริ่มจากทิศตะวันออกกันเลย ที่ทิศตะวันออก นี่จะเห็นแม่น้ำน่านใช่ไหมเนี่ย ใช่แม่น้ำน่านไหม แม่น้ำน่านคงจะมาตรงนี้เราไปตรงนู้น อันนี้คือทิศตะวันออกไล่มาทางทิศตะวันตกแล้วกัน ตอนนี้ฤดูทำนา ท้องนาจะมีสีเขียว ส่วนที่ยังไม่ได้ทำนาก็ กำลังมีน้ำเข้ามา ที่นี่ก็ทำนาทั้งปีเพราะน้ำท่าอุดมสมบูรณ์ นี่คือด้านทิศใต้ ต่อมาทิศตะวันตกเฉียงใต้ นี่คือทิศตะวันตก นี่เจอแม่น้ำ นี่เป็นคลอง น้ำสีแดงมากเลย ทางนี้ไปก็จะเป็นพิจิตร ขึ้นเหนือไปถึงพิจิตร ไปเจอสี่แยกยอเซฟเลี้ยวซ้าย แล้วก็เลี้ยวขวาเข้าตัวเมือง ก็ไปเจอวัดท่าหลวง นี่คือทางทิศเหนือครับ ทางทิศเหนือ อันนี้วิหารที่มาเมื่อสักครู่เรามองด้านบนลงไป ครบแล้ว 360 องศา เดี๋ยวเก็บภาพนิ่งไปก่อนด้วย ไปด้วยก่อน